โอเคครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Roblox นะ กับ map ปลูกผักนะครับ ที่เป็นกระแสโด่งดัง มากๆนะ ทุกคนเล่นกันหมดเลย ซึ่งตอนแรกผมกะว่าจะไม่เล่นแล้วล่ะ แต่ว่าคือเพื่อนมันเล่นเยอะไง ก็เลยแบบ เอาหน่อยละกัน ซึ่งนี่คือสวนของผมนะครับ คือ เล่นไม่นานนะ ประมาณ สองสามวันมั้ยถ้ากลับมาแบบเล่นแบบจริงจัง ถ้าเล่นแบบจริงจังเลยนะ ก็มีเงินร้อยล้านนะไม่ต้องแปลกใจนะเพื่อนมันให้มา ซึ่งส่วนผมก็มีอ่า โปเตโต้นะ อยู่ตรงนี้ มีต้นแบบ หนึ่งแบบโคตรสูง ซึ่งแม่งเก็บยากนะครับ แล้วก็มี เป็นอ่า สับปะรดตรงนี้ มันมีอันนึงแบบใหญ่มาก คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาได้ไง อยู่ก็มานะครับ ก็มีต้น อันนี้ คืออะไรวะ ต้นอะไรวะ กีวี เออ กีวี จำไม่ได้ครับ ปลูกเอง ลืมเอง ก็มี แคคตัสนะ ต้น ฟองเพชร ต้นอันนี้นะครับ ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร ไหนๆเข้ามาแล้วเก็บแล้วกัน ขาย ผมดูจากทรงนะครับ น่าจะได้ จะไปถึงแสนนะ ดูทรงละ ดูถึงว่า คือผมอาจจะดูไปนะ ต้องรอดูก่อน แต่จะใช้เวลานิดนึงนะ พอดีว่าเซิร์ฟมันปิงๆนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปึ๊บ เอา ก็ขาย มันยิ่งนานๆอยู่ไม่ขายให้วะ ขายเลย ขายให้หมด ได้ หุ้ยสองแสนอยู่ โอเค ก็ เมล็ดครับก็มีอะไร น่าสนใจให้ได้ซื้อบ้างนะ นี่แบบอันดีๆผมก็ซื้อนะ ผมอยากได้แบบต้นใหญ่ๆอ่ะมัน เหมือนว่าจะไม่มีอะไรดีเลยนะครับ แต่โตขาย ซื้อเก็บไปแล้วกัน เพราะว่า เอาเผื่อไว้ทำอีเวนต์นะครับ แล้วก็ไป ดูว่ามีตัวอะไรขายบ้าง คือแม่งแบบเซิร์ฟแม่งโคตรช้าโคตรหน่วง ที่ผมอยู่ในเซิร์ฟดีทำไมมันเป็นอย่างนี้ คือฝากแบบผู้พัฒนาแบบช่วยแก้ด้วยนะครับ ผมเล่นลำบากมาก คือกว่าจะเปิดหน้าอะไรก็ จะทำอะไรมันก็แบบ มันรีก่อนอะถ้ามันรีก่อนนะแบบ นะ อะไร แล้วเข้าเกมช้าด้วยนะ ผมว่าการผมเล่นดีนะ เออ แต่เราก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราชิวๆรถไฟ เออเฮียเพิ่งดี ไม่รอดู ไม่เป็นไร เราก็ยังชิวอยู่ โอเค โอ้ ขอดีๆเถอะได้แบบว่าต้นเท่ๆบ้าง อย่างใครเขา แบบเขาไม่มีแต่ต้นแบบเฟี้ยวๆผมไม่ เดี๋ยวก็รอนะครับ ขออภัยด้วยนะครับมันแบบช้า อะไรครับบ้าง เป็นมาสเตอร์สปริงเกอร์ยังเลย รอมานานละ ว่าจะไม่มีอะไร อาจจะใช้ใช้ได้ ไม่ครับเปิดมาแบบไม่ดี เออไม่มีอะไร ก็ ปลูกเลยเออแล้วก็มีตรงนี้นะครับ ซื้อมา เข้าเกมได้พอดี ก็กดซื้อเลยนะครับ โต้ อ่ะโอเค ปลูกมัน มีกี่ต้นมาเมื่อกี้ ไม่ได้ดูเลยครับ อ๋อยังเหลืออะไรอ่ะ ดีครับ อืม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มันไม่ มันไม่เฟี้ยวครับ แต่ว่า ไปบ้าง มีดี อ่าตรงกลางๆเนี่ย ตรงนี้ รดน้ำให้ด้วย กดดิ กด เช็คไป อาจจะมีอะไรดีให้ก็ได้ มันไม่ขึ้นวะเอ้ยมีขึ้นแล้ว สองต้นเลยอยู่ข้างๆกัน ลดไปสัก ให้มันเหลือสักสิบ ก็พอนะครับ ประมาณนี้โอเค ไม่อยากใช้เยอะนะครับ นี่ก็ ทำอะไร ก็ปลูกเอ็มให้ก็หามา เราละ ปลูกเลยได้เก็บเลยนะครับ เดินดิอ๋อโอเค ผมว่าแบบ ผมว่าแบบ แล้วปลากัวเนี่ยนะคน เรากระโดดขึ้นไปเก็บเลย ต้องกระโดดไงวะนี่อ่ะ กระโดด ขึ้นไป ชึบ กระโดด เฮ้ยช่างแม่งไว้ ไม่เอาก็ได้ไว้ ปล่อยแม่ง เอายากเอาเย็นครับ เก็บอันนี้ดีกว่า ยังไม่โตนะ ผมคิดว่าอยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี แบบอยู่คนเดียวมันเหงาครับ อยากจะลองแบบ ไปเซิร์ฟ ทั่วไปนะครับ เซิร์ฟเวอร์แบบ private เซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับ มีผู้คนเยอะเอาอบอุ่น เราจะไปดูด้วยว่าแบบเขาแบบทำอะไรกันอะไรครับ แต่ก่อนจะออกไปเราก็ เช็คเลยละกัน เผื่อมีอะไรดี เผื่อมาซื้อดูไว้ อืม นี่แบบ แต่ผมมาเล่นผมก็ไม่มีอะไรดี ว่าผม เหมือนก่อนแบบมันจะอัปเดตไอ้อันนี้มา แล้วก็เอาของมาใส่ในสต็อกเยอะ แต่ผมแบบ ไม่มีเงินอ่ะ โอ้โหแม่งแบบโคตรจะเศร้าอะครับตอนนั้น ไม่มีตังค์ ซื้อไม่ได้ มากันเยอะเลยของดีๆ ผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราผมซื้ออันนี้เสร็จเดี๋ยวผม ไปเซิร์ฟแบบ ทั่วไปนะครับ หาเพื่อนดูนะว่าใครเขาทำอะไรบ้าง นะ กดอะไรของกูวะเนี่ย นี่เลยแล้วกัน ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนทุกคน โอ้โห เดี๋ยวกดแบบ ข้าม ข้าม ไม่ว่าจะแบบว่า อะไรต่างๆนะครับข้ามหมดเนาะ แบบมันทำไม่เป็นเยอะ เอ๊ะไปไหนวะนี่ อยู่ไกลจัง เฮ้ยไกลจังวะ มาอยู่ข้างหน้าเลย เฮ้ยนี่ไงของเพื่อน เฮ้ย เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย ส่วนเพื่อนแบบ เล่น เฮ้ยไก่มันขันอะไรวะ ยาดับ กดดู กดดูไม่ขึ้นนะครับ แม่งแย่เลยตอนนี้ กดดูไม่ขึ้น เออช่างแม่งเถอะ ดูเลยแล้วกัน ว่า เฮ้ยเฮ้ยต้นลิลลี่เฮ้ยเพื่อนมีกี่ต้นอ๋อ เชี่ยนี่ พอกูอยากให้มามึงไม่มาพอกูบอกช่างแม่งแล้วมึงค่อยมา มาทำไมตรงนี้วะกำลังจะแบบ ชื่นชมเพื่อนมันแม่งแบบโคตรโหดโคตรอันตราย แต่ไก่มันขันเชี่ยเลยวะ เราก็อาจจะ ช้าหน่อย เฮ้ย อย่าดับ หยุดเลย เฮ้ย มันไม่ขึ้นมาเว้ย โอ้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในนะครับ อ๋อเยี่ยไม่มีปุ่มกระโดดอีก โอ้ เฮ้ยมันมีปุ่มกระโดด กระโดดเข้าไปดู แล้วหน้าต่างมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย มันเลื่อนมันเดินไปข้างหน้า หันหน้าเข้าหาโอ้โห สวนเพื่อนเขาเนี่ยเดี๋ยววะ อะไรเนี่ย เอาแบบว่าเอาไปดูเป็นแบบอย่างครับ มันจัดสวยจังทำไมเขาจัดสวยจังเลยวะ ของกูแม่งนึกว่ายำรวมมิตร โอ้ย เราไปดูสวนเพื่อนคนอื่นนะครับแบบว่าเป็น reference ในการทำสวนนะ อะไรดีๆบ้างนะครับ จะได้รู้ว่าแบบสวนมันโหด เราจะได้จดจำไว้แล้วก็ดูของตัวเองนะเผื่อมันเกิดขึ้น เฮ้ยนี่ไงมีเจ้าของสวนไปนี่ มีไข่ด้วยนายนายเอก What the fuck ออกดิ อะไร แบบมันเป็นอะไรวะ ไม่มา ก็ซูมออกดิเฮ้ย โอเคนะครับ เราเดินไป มันมี มันมีแค่สามคนเหรอ ในเซิร์ฟนี้ อีเวนต์ปะ อาจจะใช่นะครับ ดูอันนี้ก็ได้ มันมีสี่คน แต่มันอีกสองคนมันน่าจะแบบ แบบนี้นะครับ โอเค ช่างมันนะครับ ก็โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ใครอยากให้มี อี พี หน้าก็ คอมเมนต์กันมานะ กดไลค์ให้ผมเยอะๆด้วย ผมจะได้รู้ว่าทุกคนนั้นชอบชื่นชอบในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน คลิปหน้า ที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ เพราะคนทำมันขี้เกียจเหลือเกิน บ๊ายบายครับทุกคน